ค่ะและในช่วงของครูดี ศรีสพฐวันนี้นะคะพี่มีนเราขอนำเสนอคุณครูบุญเกิดเหลามีค่ะมาจากโรงเรียนบ้านหนองบัวน้อยจังหวัดสุรินทร์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต2ค่ะกับตอนที่มีชื่อว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนาไปชมกันเลยค่ะ
ครับ ไปชมกันเลยครับ
กับผม นายบุญเกิดเหลามีมีความภาคภูมิใจในการเป็นครูอย่างยิ่งและปฏิบัติตนด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครูโดยปฏิบัติและ สั่งสอนนักเรียนด้วยความรักและเมตตาต่อศิษย์เพื่อที่จะพัฒนาศิษย์ให้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพโดยใช้กระบวนการเรียนรู้จาก โครงงานโดยโครงงานที่ใช้คือโครงงานคุณธรรมเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงกิจกรรมที่ใช้ นักเรียนสามารถปฏิบัติโครงงานด้วยจิตสาธารณะ ด้วยใจที่เป็นผู้ให้และ เนื่องจากกิจกรรมเหล่านี้จะส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดีมีทักษะชีวิตในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขในสังคม ครับจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สร้างผู้เรียนให้เป็นคนดีและเก่งนั้นส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และสามารถพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องจนได้รับรางวัลต่างๆมากมายเนื่องจากโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนขนาดเล็กรางวัลที่นักเรียน ได้จากการพัฒนาศักยภาพคือ รางวัลเยาวชนดีเด่น ที่ได้รับรางวัลจากนายกเข้าพบนายกรัฐมนตรีจำนวน3ปีซ้อน และรางวัลคุณธรรมต้นแบบจิตอาสา รางวัล โครงงานคุณธรรมจากมูลนิธิพลเอกเปรมทุกปีตั้งแต่พุทธศักราช 2557 ถึงปัจจุบัน
สำหรับน้องบุญเกิดนะคะ จากการที่ดิฉันได้ทำงานร่วมกันมาถึง 4-5 ปีนี้นะคะ น้องเขาจะเป็นคนที่เสียสละมีจิตวิญญาณในความเป็นครูมากนะคะ เหมาะสำหรับการเป็นครูที่จะสอนเด็ก น้องเขาจะเสียสละเวลาว่างของเขานี่เลิกเรียน บุญเกิดจะสอน ซ่อมเสริมวิชาภาษาอังกฤษกับทุกวันเลยนะคะ แล้วก็กิจกรรมทุกอย่างในโรงเรียน บุญเกิดจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ พานักเรียนทำ กิจกรรมเกี่ยวกับพวกเศรษฐกิจพอเพียง พวกโครงงานคุณธรรมต่างๆ ก็ได้รับรางวัล
บุญเกิดนั้นได้ชื่อว่าเป็นครูที่มีจรรยาบรรณในวิชาชีพ เป็นบุคคลที่รักลูกศิษย์ เขาพูดเสมอว่าเขา คือบุคคลที่จะ ปั้นดินให้เป็นดาว จึงสมควรอย่างยิ่งที่คุณครูบุญเกิดจะได้รับการพิจารณาเป็นครูดีศรีสพฐเป็นอย่างยิ่ง
อ่า
ค่ะในช่วงของครูดีศรีสพฐวันนี้ค่ะพี่มีนเราต้องขอขอบพระคุณคุณครูบุญเกิดเหลามีนะคะคุณครูซึ่งมีความมุ่งมั่นทุ่มเทค่ะพี่มีนมีความภาคภูมิใจในการเป็นครูนะคะปฏิบัติตนด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครูค่ะมีความรักความเมตตาต่อศิษย์ค่ะพี่มีนและพัฒนาศิษย์ให้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะเรายังคงมีเรื่องราวดีๆของโรงเรียนคุณครูและนักเรียนมาฝากทุกท่านอีกมากมายนะคะและก่อนจากกันไปในวันนี้ค่ะหากท่านผู้ชมท่านใดมีเรื่องราวดีๆจะส่งมาเพื่อประชาสัมพันธ์ค่ะผ่านทางรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนของเรานะคะความยาวประมาณ 3-5 นาทีค่ะ
ครับได้ทั้งในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาและสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษทั่วประเทศครับ
ค่ะโดยส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ครับน้องแอร์ครับ
ค่ะ
ในวันนี้นะครับรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนของเราได้หมดเวลาลงแล้วครับแต่เรายังมีเรื่องราวที่สำคัญนะครับมาให้ทุกท่านได้ติดตามกันต่อกับรายการพุธเช้าข่าวสพฐหลังเคารพธงชาติอย่าพลาดการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมธีรรัตน์รัตนถาครับ
ค่ะ ค่ะและดิฉันเบญจมาศ เพียววงศ์ค่ะเราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ